สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันไหมคะฝนตกๆแบบนี้บวกบรรยากาศหนาวๆด้วยแล้วง่วงนอนกันใช่ไหมคะ อ่ะงั้นเรามาเรียกสติกันก่อนดีกว่าค่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือห้าครั้งค่ะ อ่ะมีสติกันแล้วเนาะค่ะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเสียงในภาษาไทยนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3เสียงก็คือเสียงพยัญชนะเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์นะคะอ่ะวันนี้ครูก็ยกมาแค่เรื่องเดียวก็คือเสียงพยัญชนะนั่นเองค่ะ เสียงพยัญชนะเนี่ยครูจะแบ่งออกมาเป็น2ประเด็นใหญ่ๆนะคะก็คือเสียงพยัญชนะต้นและเสียงพยัญชนะท้ายหรือว่าจะเรียกว่าเสียง ตัวสะกดนั่นเองค่ะอ่ะครูจะมายกตัวอย่างให้ดูกันก่อนนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นภาพเช่นคำว่า ขาย เสียงพยัญชนะต้นก็คือ ขอไข่เสียงข และเสียงพยัญชนะท้ายนะคะก็คือจะเป็นเสียงยอยักษ์เสียงเยอะนั่นเองค่ะ พอเข้าใจกันแล้วเนาะ ค่ะก่อนอื่นครูจะมาทบทวนความรู้เก่าๆของนักเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะพยัญชนะอักษรไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะลืมกันหรือยังเอ่ย44ตัวเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะมี44ตัวและ21เสียงนั่นเองค่ะ นักเรียนที่จำได้ก็เก่งมากค่ะส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังจำไม่ได้ให้กลับไปทบทวนหน่อยนะคะ ค่ะต่อมาเราจะมา ต่อในเรื่องของเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวนั่นเองค่ะก็จะมีเสียง เก เก ในรูป กอไก่ค่ะ เสียง เค ก็จะมีทั้งหมด5รูปนั่นเองค่ะก็จะมีขอไข่ขอขวดคอควายคอคนและ คอระฆังนั่นเองค่ะเสียงที่3นะคะก็คือเสียงเง ก็จะมีงองูค่ะเสียงที่4เสียงเจ ก็คือจอจานนั่นเองค่ะเสียงที่5นะคะก็คือเสียงเช เช ก็จะมีชอชิงชอช้างและชอกระเชอนั่นเองค่ะต่อมาเสียงที่6ก็จะเป็นเสียงส ส ก็จะมีซอโซ่สอเสือ สอสาลาและสอบฤษีนั่นเองค่ะต่อมาเสียงที่7นะคะก็จะเป็นเสียงเด เด ก็จะมีดอเด็กและดอชฎานั่นเองค่ะเสียงที่8เสียงเต จะมีตอเต่าและตอประตัก เสียงที่9เสียงเถ เถ มีตัวอะไรบ้างคะ ทอธงทอทหารทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า หอสันฐานและ ถอถุงนั่นเองเนาะ อ่ะ เสียงที่10ค่ะเสียงเน จะมี นอหนู และ นอเนนเสียงที่11เสียงเบ เบ ก็คือบอใบไม้ เสียงที่12เป เป เสียงของปอปลานั่นเองค่ะเสียงที่13เสียงเพ จะเป็นเสียงของ หอผึ้ง พอพานและพอสำเภานั่นเองค่ะเสียงที่14เสียงเฟ เฟ เป็นเสียงของฝอฝาและ ฟอฟัน เสียงที่15เสียงม เป็นเสียงของมอม้า เสียงที่16เสียงเย เย เป็นเสียงของ ยอผู้หญิงและยอยักษ์นั่นเองค่ะ อ่ะ เสียงที่17นะคะก็คือเสียงเรือ เป็นเสียงของรอเรือนั่นเองค่ะเสียงที่18เสียงล เป็นเสียงของลอลิงและลอจุฬาเสียงที่19เสียง เบ เสียงของวอแหวน20เป็นเสียง อะไรคะเสียงเอ เสียงของออ่างและเสียงสุดท้ายก็คือเสียง เฮ เป็นเสียงของหอหีบและหอนกฮูกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ก็คือคำว่า ก้าน ตัวไหนคะตัวไหนเป็นพยัญชนะอักษรเดี่ยวพยัญชนะเดี่ยว กอไก่ที่เป็นเสียงก ถูกต้องค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูใน พยัญชนะอักษรพยัญชนะประสมคำควบกล้ำและคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือคำ พยัญชนะ อักษรที่ควบด้วยรอเรือลอลิงและวอแหวนแล้วออกเสียงพร้อมกันนั่นเองอ่ะ อักษรแท้มี พยัญชนะ ควบกล้ำแท้มีทั้งหมด15รูปและ11เสียงมีอะไรบ้างคะ มีกรกลกว อะไรอีกคะ ขอวอ คอวอ คอขอรอ คอรอ อะไรอีกคะ ขอลอ คอคอ คอลอ อะไรอีกคะ ปรอ ปรอ กลอ คอรอ อะไรอีกคะ คอลอ และ ขอลอนั่นเองเนาะ15หรือยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15รูปแต่มีแค่11เสียง อ่ะงั้นก็ต้องมี แต่ละรูปเนี่ย15รูปเนี่ยจะต้องมีเสียงที่ซ้ำกันนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเสียงไหนที่ซ้ำกัน เสียงคอวอใช่ไหมคะเสียงไหนอีกคะ ขอรอกับคอรอ เสียง ขอรอกับคอรอและมีอีกไหมคะ เสียงพอลอกับขอรออ่ะเรามานับดู ว่ามี11เสียงหรือยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เสียงค่ะอ่ะเรามาดูตัวอย่าง ครูลืมไปเมื่อกี้อันนี้ก็คือ คำควบกล้ำอักษรควบกล้ำแท้ส่วนอักษรควบกล้ำไม่แท้ก็ คือ พยัญชนะที่ควบด้วยรอเรือแต่ ออกเสียงเพียงแค่ เสียงเดียวนั่นเองก็คือคำว่า จริง ทราย เพราะว่า เสียงพอรอเนี่ยเราจะอ่านเป็นเสียง เสก็คือเสียงซอโซ่นั่นเองค่ะ เราไม่ได้อ่านว่าทรายทรายนะคะเราอ่านว่าทรายนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างของพยัญชนะพวกพยัญชนะ ผสมนะคะ ว่าเป็นยังไง เช่นคำว่า กล้วย ครูลืมอย่างหนึ่งก็คือครูลืมบอกไปว่า สัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงก็คือสัญลักษณ์นี้นะคะ จะใช้เป็นเครื่องหมายที่ใช้บอกเสียง นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างค่ะ ก็คือคำว่า กล้วย กล้วยพยัญชนะอะไรคือพยัญชนะต้นคะ ก็คือกลอนั่นเอง มีคำไหนอีกไหมคะ ปลา ปลาย อะไรอีกคะ เพลิน ถูกต้องค่ะที่นักเรียนกล่าวมาคือถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ ต่อไป ประเด็นสุดท้ายนะคะ ก็คือประเด็น ที่เกี่ยวกับ พยัญชนะ ท้ายนั่นเองหรือที่เราเรียกกันว่าตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมดกี่มาตราคะ มีทั้งหมด8มาตรา มาตราอะไรบ้างคะ แม่ กก กบ กด กล กง กง เกย เกลครบ8ตัวหรือยังคะ1 2 3 4 5 6 7 8เอาละค่ะครบแล้ว8ตัวนะคะ แล้วก็มีนักเรียนคงจะสงสัยใช่ไหมคะเพราะว่า บางมาตราเนี่ยสะกดไม่ตรงตามมาตราเช่นคำว่า เนตร แล้วก็คำว่า สาก อ่านเหมือนกันแต่สะกดต่างกันค่ะงั้นถ้าเขาให้หาเสียงเนี่ยเราก็ยึดที่เสียงนะคะ ก็คือเสียง เกิด เรามาดูตัวอย่างทั้งสองรูปแบบทั้งสองประเด็นเลยนะคะก็คือในรูปแบบของพยัญชนะต้นเดี่ยวพยัญชนะผสมคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้และ พยัญชนะท้ายที่เป็นตัวสะกดนะคะจะมี เอาละค่ะเรามาฝึกดูนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจไหม ประโยคอะไรคะ นักเรียนคิดประโยคดีกว่าค่ะ ผมทำการบ้าน ผม ทำ การบ้าน ค่ะเรามาถอดเสียงกันนะคะ เสียง ตอนนี้เรามาถอดเสียงพยัญชนะต้นกันก่อนดีกว่าค่ะมีเสียง เพ เสียง เธอ อะไรอีกคะ เสียง เก เสียง เบ ถูกต้องค่ะ ต่อมา ก็เราจะมาถอดเสียงพยัญชนะ ตัวสะกดนั่นเองหรือว่าพยัญชนะท้ายนะคะ เช่น ประโยคที่ว่า แม่ ชอบ ซื้อ ต้นไม้ อะไรบ้างคะ มีพยัญชนะ ก็คือบอใบไม้ นอหนู ถูกต้องค่ะเอาละค่ะนักเรียนพลาดไปอีกอย่างนะคะครูก็ลืมบอกไปเมื่อกี้ข้อที่ควรสังเกตนะคะไม้เนี่ย จะมีเสียงพยัญชนะท้ายด้วยนะคะเอาละค่ะ ข้อที่ควรระวังนะคะที่เป็นเสียงสระแต่ว่าร่วมด้วยเสียงพยัญชนะท้ายเนี่ยก็จะมีสระ อำ สระไอไม้มลาย ไม้ม้วน และไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะและสระเอาค่ะ
ได้
อะบวก มอม้า
รอดอง
ที่เป็นเสียงม ก็คือสระอำค่ะ สระไอ สระอะบวก ยอยักษ์ที่เป็นเสียงเย ส่วนสระเอา สระอะบวกกับ วอแหวนที่เป็นเสียงเบนั่นเองค่ะ ถ้าเขาให้หาเสียงเนี่ย พยัญชนะเหล่านี้ก็คือ เสียงพยัญชนะท้ายนั่นเองค่ะ งั้นก็แปลว่าคำว่าไม้เป็น เสียงพยัญชนะท้ายด้วยเหมือนกันค่ะก็คือ เสียงไอ ก็คือเสียงเป็นเสียงพยัญชนะท้าย ยอยักษ์นั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจกันแล้วเนาะครูก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ ค่ะงั้นคาบนี้ครูก็ขอจบไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ